กำลังไปเนาะทุกคน สบายดีทุกคน ตอนนี้เราพบกับน้องอูแล้วพบกับน้องอูล้องชานเนาะ แล้วก็มาพบกับเอทิป Channel เนาะ ตอนนี้เราสองคนกำลังจะไปปากซ่องเนาะ แต่ว่าบูฮู้ทางไปกำลังให้เอทิป search จี พี เอส อยู่เนาะอ่ะตอนนี้เราเช่ารถไปเนาะ เช่ารถจักรไป ขี่รถจักรไปเนาะ อ่ารถจักรนี่เราเช่าอยู่มือหนึ่ง ราคาอยู่ที่เก้าสิบพันกีบ เก้าสิบพันกีบถึงเงินไทยเท่าไหร่เอทิป
สามร้อย
ประมาณสาม
สองร้อยปลายสองร้อยประมาณ
ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ แต่ว่าประมาณฮอตเจ็ดโมงแลงประมาณต้องมาส่งรถฮอตเจ็ดโมงแลงเนาะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เรากำลังไปลิ้น แต่ว่าบ่บ่ยังบ่ทันฮู้ทางไปปากซ่องเนาะกำลังเบิ่งอยู่ว่ามันไปทางใด ตอนนี้เราอยู่แถวใดวะโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ปากเซตอนนี้
สี่สิบเก้ากิโลเมตรอู
แม่นบ่ไปทางนี้บ่
ใช้เวลาห้าสิบนาทีป้าเกือบชั่วโมงหนึ่ง
ใครถึงแล้วบ่โอเคไปเราไปเจอกันอยู่ปากซ่อง ตอนนี้เรากำลังสิใส่สุดเนาะใส่อะไร
หันหลังหันหลัง
พูดมา
ซ้าย
นี่วะ
แม่น
ขาเขากับพอดีเนาะ ตัวนี้มาทำน้ำหนักได้หลายกว่านี้
โทรศัพท์คือสิบ่ได้ใช้หรอกเนาะ
อยากใช้ทางโทรศัพท์ไทยกับกองไทย
โอ้คันบ่ยามมันตก
ได้ได้จับได้หายโทรศัพท์
ให้เราให้เราถ่ายให้ ให้ไอ้ถ่ายให้คนตอนนี้กำลังแต่งตัวเนาะประมาณนี้
ได้มือ
สาธุบุญรักษา อีวออีแม่ช่วยลูกแกยากแทงเลย
เอ้าแล้วบ่ได้เอาอ่ะนะ
แต่ว่าเขาได้มาแล้วซัวแบบซี่มาห่อนนะก็เลยแบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องต้องได้ขี่นะ
เอามันคือตัด
เออเจ้ามันมันถ่ายไปแล้ว มันมืดซื่อๆ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
มันกลมไหม
ใส่แมสตลอดอยู่ในเมือง ไปเมือบัดนี้ <laughs> น้องเสือนี่ละเมือ
ไปหับเหมาฟังนั่น
ไอ้ที่ไปเมือ
ฮะ
เมือน้องเครื่องแล้วละเมือตรงนี้เนาะเป็นมองนี้
แมนแมนแมน
เป็นมองนี้ว่าที่เราจะขี่ไปมองนี้ไอ้ขี่ไปนี่เส้นใดเส้นนี้ว่ะสอง
เส้นทางนี้
เส้นข้างนี้
เขานั่งถ้าเขาจะนั่งกินกาแฟมันเส้นทางฝั่งนี้
โอ้
สองเส้น
ไอ้ที่ขี่ขี่เส้นธรรมดาวะ
ขี่ธรรมดา
เออขี่ธรรมดาเนาะ
เข้ากันทดลองตัวนี้ก่อน
อืม
ถ้าตัวนี้ผ่านก็พอดีต่อตัวใหม่ มาใหม่
ถ้าตอนนี้ผ่านไปต่อตัวใหม่มาใหม่เนาะตอนนี้เขาไว้ไปเจอกันตอนที่ขี่สลิงเลยเนาะทุกคน ตื่นเต้น นี่เป็น <laughs> อันนี้เป็นอายคนที่จะไปนำเฮาอายขี่ทุกมือเลยแมันบอกขี่ไปขี่มา
แม่น
มือหนึงนี่นับบ่ได้บอกว่าตัวเองจะ
โอ้สอบอันนี้คือสอบเนาะ
ขี่ไปจากหอบ
ประมาณ
แม่นมาสอบก่อน
เอ่อ แต่ละคนต้องได้
ไอ้ห้าห้าถ่าย
ประมาณสิบหอบก็คำแล้ว
เออ โอ้สิบหอบเนาะป้ามือหนึงขี่เป็นสิบหอบพุ่นน่ะ
โดยอายืนถ่ายลุมสองคนเลย
แต่ว่าอันนั้น
อ๋ออ่ะเราลองอาจังจัง
โดยช่วงช่วงบ่มีช่วงบ่มีโควิดนะ
ทดลองลอง
อ่ายืนถ่ายอยู่รวมกันเด้อ
ได้เอิญอีกคนหนึ่งได้มาถ่ายให้ได้
ฮะ
ก่อนอื่นเฮาสิ
คนหนึ่ง
ได้ได้
อ่าก่อนอื่นเฮาสิมาเรียนรู้วิธีใส่อุปกรณ์เบื้องต้นเนาะก่อนที่เฮาสิลงโหนสลิง
อ๋อใช้อุปกรณ์เบื้องต้น
เฮียนหูใส่อุปกรณ์เนาะ
อ่าอย่างเช่นตัวนี้เนาะ
เออ อืม
แม่นสาย safe หรือเอิ้นอีกอย่างว่า carabiner โดยทุกคนสิมีอยู่คนละสองตัวลองแกะออกมาใส่เบิ่ง
ตัวนี้
โดยแม่นลวดเลื่อนลวดสีขาวลงก่อน แล้วก็บีบเข้าจั่งซี้
เรือนลวดสีขาว
เลื่อนรถสีขาว อ๋อ แล้วพี่อันนี้
โดย
อ๋อ
โดยใส่เป็นแล้วเนาะ
อืม แล้วตัวนี้เดี๋ยวเอาออกวันนี้
โดยเอาออกเบิดสอง
อันนี้ มีขางเดียวก็
โดยแม่นมันมีสองตัว
เอออันจับ
อ๋อมันมันต้องจับแนวนี้แล้วเลื่อนแนวนี้
ตัวนี้วะ
โดย
บีบอันนี้
นี่มันอันนี้เนาะ
อ๋อ
อ่าใส่เป็นแล้วเนาะ
อืมจังซี่เนาะประมาณเนี้ย
และทุกครั้งเนาะ ทุกครั้งที่เราลงไปในฐาน
มันต้องพันกันว่ะ มันต้องเฮ็ดพันกันในตลอดว่ะ
โดย
บ่พันก็ได้บ่พันก็ได้
มันต้อง บ่พันก็ได้ว่ะ
และทุกครั้งที่เราลงไปในฐานหรือว่าแพลตฟอร์มเนาะ ให้เราของ
อืม
safe จะมีบ่วงให้เรา safe ทุกสถานที่ทุกบ่อนเลยเนาะ ให้เราก่อ safe ไว้สองตัว
อืม
เพราะว่าแต่ละฐานจะสูงแปดหาสิบกว่าเมตรขึ้นไป
อืมอืม
ย้านว่าเรามื่นหรือว่าเราหยังตัวนี้มันก็สิ safety เราเนาะ
อ๋อ อืมอืม
และเวลาเราสิย้ายให้ย้ายเทื่อละตัวแบบนี้ หรือว่าเราสิย่างไปบ่อนอื่นหั้นนะให้ปลดเทื่อละตัวแบบนี้
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ห้ามเด็ดขาด ห้ามแกะสองตัวแบบนี้
มันต้องเอาก็ออกเลยแม่น
อ่า
โดยแม่น
บ่ โอ้ย
ให้เราแกะเทื่อละตัวแบบนี้
อย่าลง
อืม
ส่วนตัวนี้เนาะจะเป็นหมากล้อ อันนี้แม่นตัวที่มันจะพาเรา
อืม อ๋ออ๋อโดยโดย
ไหลไปเนาะ อันนี้แม่นพนักงานเราสิเป็นคนประกอบให้ทุกสถานที่เลย
โดยโดย
อ่า ประมาณนี้เนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ถือว่าไปได้แล้ว
ลองลองทดลองมา
อืม
และอ่า ขั้นตอนต่อไปแม่นวิธีนั่ง
เออ
เฮานั่งถิ่มน้ำหนักโตลงไป
อืมน้ำหนักตัวลงไปโอเค
โดย เวลา
อืม
แล้วให้เฮาเอามือหนึ่งจับนี่
อ่า
มือหนึ่งจับนี่หรือว่าถ้าผู้ใดมีไม้เซลฟี่เนาะ
อืมเออ อืม
ก็เอามือขวาใส่ไม้เซลฟี่เพราะว่าน้ำตกจะอยู่เบื้องซ้าย
อืม
อ่า
โอเค
แล้วมือหนึ่งว่างไว้บ่นี่ตัวนี้ไกด์เพิ่นสิประกอบให้
ต้องขี่นะทุกคน
อืม
นี่ ต้องแบบ
อันนี้แต่ว่านั่งถิ่มน้ำหนักโตก่อน
ต้องแบบว่า
เอามือเอามือหนึ่งเอามือซ้ายจับนี่จับ
safety ตัวเองอัน
เอาซ้ายจับนี้
ไว้บ่ โดยนั่งลงมือหนึ่งจับ GoPro
ต้องต้องได้ save ตัวเองหน่อยหนึ่งนะทุกคน
ย้อนขาก่อนเด้อ
นี่อันนี้คือเพิ่น
เอามันคือเป็นอันนี้วะ
โดยย้อนขาก่อน
อันนั้น
ย่อนขาก่อนเออสิ
โดยโดยถึงแล้ว
สิเออท่านี้แม่นท่านี้เป็นเบรก
โดย
แต่ถ้าไปแบบนี้
อ่าให้เอามือหนึ่งนี่จับ
อ๋อ
GoPro
เอออันซี่เนาะ
แล้วเวลาสิเบรกเลื่อนมือมาเลื่อนมายับมือมาทางหลัง
เอามือซ้ายว่ะ
โดยมือนี่แหละ
อืม
เวลายับให้ให้จับจับเบาๆว่างไว้ซื่อๆเวลาสิเบรกเลื่อนมาจังซี่เลยหลุดมาเลย
ซี่บ่ อ๋อ อ๋อจังซี่บ่อันนี้
โดย โดยหลุดมาแล้วดึงลง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะจับทางหน้าไว้ก่อนหลุดมาเบาๆแล้วก็ดึงลง
เออ
โดย
เพื่อ
อ่าจับทางหน้าเด้อ
เออ จะเออจะให้
จับทางหน้าไว้ มือ
อย่า
ได้ได้
นี่ห้ามให้จับ
จับ
เออเออ
สายสลิง
อย่าจับทราย
โอเค
โดยยกขาเด้อ
เลย
เบรก
โอเคผ่าน <laughs> เป็นจะบ่ได้ใส่เพราะว่าเราจะใส่ GoPro แทนเนาะ
อ๋ออยากให้โทรศัพท์เฮาให้อ้าย
ได้ได้
เออได้อยู่ว่ะ
เบิ่ง
เฮาเอาไว้ถ่ายรูปเป็น
โอเค
ให้น้องซื้ออัน
บางช่วงได้ตัวนี้
ตอนนี้เฮาเออให้พวกบางช่วงซื่อๆ
โดยโดย
อ่า ตอนนี้เฮาก็คืออันจะลงไปแล้วทุกคน นี่ก็คือวิวความสูงวู้ อีพ่ออีแม่ช่วยลูกแด้
ตัวนี้เหมือน
ทีแรกน้องอูว่าจะโบขี่เนาะแต่สุดท้ายก็คือแบบเขาได้มาแล้วก็คืออยากลองครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่สูงที่สุด ในอันนี้แมันบ่
ซึ่งตาดนี้มีความสูงอยู่ที่สองร้อยเท่าไหร่กว่า
ไม่ทราบ
ความตาดนี้มีความสูงอยู่ที่สองร้อยสามเมตรเนาะแล้วก็เป็นตาดที่อ่ามีความยาวที่สุด
โดยจากสลิงลงไป
ใน สปปลาวเลยเนาะทุกคน
กว่าเดินบ้านอีกเลยนะ
ไอ้ที่ถ่ายรูปกันบ่
เดินบ้านยังมีแต่ร้อยหนึ่งแมนแมนเรียกใครเป็นไทย
อ๋อ
อันนี้แม่น
ไม่เห็นเหรอ
ยับมา
เขาคือยานกำลังไปเนาะทุกคน ไปแล้วไอ้ที่ไปแล้ว เสียว ไปแล้ว คอยต้องตาย อูเป็นยังซ่าดูอีบอยเหียใส่ลูกแดง
นะยังไม่ได้ ท้องน้องยี่สิบเหรอ
เออบ่มีเอาโทรศัพท์ฝากไว้เทิงได้บ่
ได้ได้
เออเอาโทรศัพท์ไปฝากไว้เทิงก่อนฉัน <laughs> ทุกคนตอนนี้น้องอูกำลังสิไปแล้วเนาะ
เพราะว่าท้องอันมันตื่นนะ
อ๋อโดยโดย ตอนนี้น้องอูกำลังสิไปแต่ว่าตอนนี้ไอทิพฮอดแล้วเนาะ ไอทิพฮอดพูดแล้วน้องอูยังบ่ ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้มาตาดฟานก็คือมาก็คือต้องมาขี่เนาะถ้าไผ่ได้มาตาดฟานหรือว่านำหอยน้องอูมาเนาะฝากทุกคนมาขี่สลิงจักเทื่อในชีวิตมันก็จะมีหลายราคาให้เลือกเนาะว่าสิปิ่งกาแฟบอหรือว่าขี่เดียวๆขี่เดียวๆบอขี่ไปแบบนี้บอแต่สำหรับน้องอูน้องอูเลือกในการขี่เดียวๆย้อนว่าอยากลองก่อนนะว่าขี่เดียวๆมันเป็นยังไงแล้วจึงค่อยถ้าเทื่อหน้าถ้าติดใจก็จังขี่กินกาแฟเนาะ <laughs> เฮ้ย ตาดนี้เป็นตาดที่มีความสูงที่สุดในประเทศลาวเนาะ <laughs> จะมา อายนี่จะมาไปไปน้ำอายเพิ่นเนาะ
อืม โอเค
เลย
โอเคอ่ะ พี่ก็
ฮะ ไปกันบ่
ไปผู้เดียวเนาะ
โดย เอาของเฮาเลย
ไปผู้เดียวเนาะ
ฮะโอ้ เอาไปนะ
นั่งบ่จังบ่เห็นหยังเด้อเลย
อ๋อฟ้าไอ้ไอ้จับกระปูให้น้องก่อนแล้วให้น้องจับตัวใด
นี่จับตัวนี้
จับตัวนี้บ่
บ่
อันนี้บ่จับว่ะ
บ่บ่เดี๋ยวอายไป
อ๋อไอ้จับอันนี้เด้อ
นั่งเลย พร้อม
ฟ้าวเด้อหายใจก่อน
กางแขนเลยก็ได้
<gasps> กางแขนเลยบ่
แมน พร้อม โอเคหนึ่งสองไป
เออ ไป เออ
ยกขา
วางขาบ่
คือเลยมันบ่ได้ บ่ได้ปล่อยมือค่ะก็มันปล่อยตอนเมื่อกี้นึง
เป็นจะไรเป็นจะไรเป็นจะไร
เป็นจั่งใด
ขาสั้น <laughs> ม่วนอยู่ได้
ม่วนอยู่ได้ว่าแต่ว่าเนาะ
เออก็ม่วนอยู่วันนี้เราต้องไปทางไหนวันนี้
ก็ได้ลงดูหมดอ่ะ
อ๋อวันนี้ลงลุ่มบ่วันนี้
คน
ไปตอนนี้
เป็นยังไงอู
คนที่สองคนที่สองเริ่มมีอาการเพราะว่ามือเย็นแล้วคนที่สอง
เป็นยังไง มือเย็นบ่เบิ่งเบิ่งยังไง
แม่น
เบิ่ง
โอ้ยมือเย็นแต่ตอน
มือเย็นแล้ว
เออ
ออก
มือเย็นในตอนออกแล้วทุกคนเนาะเป็นอะไรมือเย็นนี่
คือคืออยู่ดนแถบเป็นยังไง
ฮะ
เป็นอะไรคือได้อยู่ดน
ทำใจ
โดย
ไอ้ที่แปลได้ความรู้สึก
ความรู้สึกบ่
กระมวนดี
ธรรมดาเนาะขึ้นมาหยาดแต่ต้นมันลงทำอีทหันเพราะว่าตีนติดดินเด้
เออแม่แม่ยาจะมาลงทำอิด ป้า
แต่ว่าแล้วนั่นจะ
ป้าขาสั้นเลยแต่ว่าตัวนี้ต้องต้องปะมือมันบ่
แต่ว่าข้ากันยังสั่น
แม่
โอ้หัวใจ
นี่แหละที่เขาเขาเจ้า
อ๋อ
นี่นะ
ว่าจุดสุดยอด
โอ้
จุดสุดยอด
มันจะคุณจุดสุดยอดแล้วขาสั้นแล้วนี่ว่ะ
นะได้อีกไหม
มันต้องเสียวที่สุดเลย
โอ้ มันเสียวอีหลีค่อย
ตัวนี้มันสองร้อยเมตรความยาว
โอ้ความยาว
อ๋อ
ความสูง
สองเลยแม่
ความสูงมันร้อยสี่สิบประมาณร้อยสี่สิบเมตร
อ๋อไอที่ต้องไปก่อนวันนี้
เนาะ
ไอที่
มาทุกคนฮะ
สู้ๆเด้อค่อยๆไปเด้อ
เฮ้ยกับบริไปตีกว่า
<laughs> บอค่อยๆไปความหมายว่าเออเรามาระมัดระวังเด้อไปโอเค
โอเค
โอ้ทุกคนฮอตตอนสิไปแล้ว
อืม
จับแต่นี่ก็ได้
รู้สึกจังไหนเอานี่นะ
<laughs> ถามเจ้ารู้สึกอะไร
โอเค
ไปเลย
พร้อม
ต้องต้องถีบไปเป็นบ่นี่อ้าวพร้อมแล้ว
บ่เลยบ่ได้ถีบนั่งลงเลยครับยกขาเลยก็ไปเองเลย
เออหนึ่ง เออมาทุกคนมาทุกคนนี่น้องตอนสิไป
นี่พอเท่านี้หมดแล้ววันนี้
ยัง
เขาว่าอยู่มันคือว่ายังอืม ครั้งหนึ่งในชีวิต บ่คิดได้ว่าสิมาขี่นี่นะบ่ได้คิดเลยแค่ว่าอยากมาซื่อๆ
โอเค
เฮาเฮาบ่ต้องจับหยังบ่
บ่บ่กางแขนคือเก่า
กางแขนคือเก่าบ่
แม่น พร้อมบ่
ไปเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายไปคนเด้
ไป
อโธ่
ไปคนเดียว
ฉันกลัวมากเลย เส้นที่สองแล้วก็ยังยานอยู่เนาะเย็นก็เก่า เพิ่มระดับความเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นจังไดความรู้สึกครั้งที่สอง
ไอ้ทิพย์จับจับมือเขาเบิ้ง
เพิ่มขึ้น ก็บ่บ่เย็นได้ฮ้อน
ขาก็ยังสั่นอยู่ว่ะ
เหงื่อออก
ฮะ
โอเค
ตัวที่สองก็ยังโบได้เนาะ
ขาสั่น
สั่นคือเก่าเนาะยังสั่นคือเก่าน้องอูบอกแล้วน้องอูเป็นคนที่ย่านความสูงที่สุดในชีวิตเลยเนาะ
ตอนนี้เราต้องไป เออ
ย่านอีอย่างที่สุดในชีวิตก็คือย่านความสูง
เดี๋ยวสิพาไปสั่นต่ออีก หมุนหมุนหมุน
อายเพิ่นว่ามาสุดสองคือว่าเย็นกว่าเก่า
หมุนหมุนหมุน
จะยืนอยู่ควร
โอ้มันมีซี่สายคุณตัวเนาะ
แมน
เอามาสองนี่
โอ้ยอีกสองวันนี้
แมน
ยังอีกสองทุกคน
ตัวนี้ยังขึ้นเครื่องผู้เด
ป้าตัวนี้ขึ้นเทิง ป้า
อ่ะย้ำมาเลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้สองคน
อันนี้ อันนี้นี่มาเพื่อนเอิญความว่าอันจุดสุดยอดนะ
โอ้
ฮะ
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เอาหมุนไม้ก่อนแม่ เอาแบบนี้ได้ปะ มันเป็นยังติ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค
เอาเอาอีกวันหนึ่ง
ด้วย
ไอ้ที่บังหน้าเขา
เอา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ไปโอ้
คือมือนี้ถ้าเขารู้สึกว่ามือนี้มาเที่ยวได้เลย นี่เนาะทุกคนค่ะ
ที่น้องทุกคนเรากำลังไปเนาะ
แล้วเราก็ต้องขึ้นบันไดลิงตัวนี้เนาะขอบใจ
โดย
แม่น
หลายเด้อ
เอาใจหลายเด้อที่เทคแคร์ แบบค่อยเป็นคนที่ย่านความสูงแต่ว่าก็คือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะต้องลองสินะ
เออก็ถือก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวเลยถ่ายเสียงตัวนี้ที่คอยถึงเด้อ
อ๋อ
มาจังว่า
โดยโดย
ไอไปลองทางก่อนไหมวะ
ไอ้ไปลองทางกันบ่
โอเค
โอ้ต้องไขคอยขึ้นเนาะ
อ๋อ
โดยน้องต้องเป็นคนเซฟเอื่อย
โอ้มันจะมีจุ้งจังซี่ขึ้นได้ทุกคน ต้อง
เขาต้องเซฟ
เขาจับ
บ่บ่
เนาะโอ้
นี่มาได้แบบ
จับจับนี่จับเชือกนี่
โอ้ต้อง
ไอ้ที่จับเสือก
จับเสือกบอกเออตัวนี้นะ
แมนเออสั่นแหละ
อ๋อ
จับตัวนี้คิดว่าจับตัวนี้
ขึ้นกันหวะ
ฮะ
ขึ้นกันหวะ
เอาเหยียบเหยียบเชือกตัวเอง
อีหยังเกาะ
ขึ้นน้ำกันก็ได้เนาะฮะ
โดยโดย
โอเค
เพิ่นท้าเพิ่นขึ้นกันก็ได้ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเนาะ ได้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ขึ้นก่อน
เออไอขึ้นก่อนเนาะ เขาต้อง save ตลอดเนาะ
เช็ดตลอด
ทุกคนนี่ก็คือแบบถ้าว่าไผ่บกล้าคือน้องอูเนาะแบบว่า อ่าย่านความสูงคือน้องอูแต่ว่าอยากลองขี่จักเครือในชีวิตก็คือ อ่าให้อ้ายเป็นไอ้ไกด์เพิ่นเนาะ <laughs> ไอ้ไกด์เพิ่นนำทางให้เนาะให้เพิ่นพาขี่เนาะเพราะว่าอ่าเพิ่น take care ดีขนาดเนาะ <laughs> คือเยี่ยมเลย
ไปทาง
เพิ่น take care ดีขนาดเลยคือแบบน้องอูนี้แบบเป็นคนที่ย่านความสูงแต่ว่าอยากลองก็เลยแบบว่าเออ ขี่นำเพิ่นเนาะ
มาเลย
บันไดเลื่อน ส่วนต่อไปเดียวอยู่ อ่า สามร้อยสามร้อย
ตอนนี้กำลังขึ้นเนาะ
อ่าร้อยประมาณร้อยสี่สิบร้อย
วันนี้สามหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ลืนต้นตรงนี้
เดียวบ่ คนเดียวบ่
จับให้ได้
คนเดียวก็ได้
สู้ๆ
ได้อยู่นะ
เซ็ตเซ็ตเซ็ตอู้จิขาดครับ
ได้แล้ว เป็นยังไง
ฮะ
เบิ่งสีหน้า
มาเลยมาเลยมาเลย
เออเป็นยังไง
อ่าโหนสลิงกับขึ้นบันไดตัวใดเป็นตาย้าน
คือกันไหน
<laughs> ว่าแล้ว
สุด
เอาไปเลย
เอา
เอา
โอเค
เข้าใจ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายเป็นบ่
เฮ้ยเส้นที่
อ่าเส้นที่
เอ้ยบ่แม่น
สาม
สาม
เส้นที่สามเนาะยังบ่แม่น
ยังโปรเส้นสุดท้ายตอนนี้เป็นเส้นที่สามมาทุกคนเนาะ
เออ อ่าแล้วก็ทิพกาซีโคนคนเดียวอีกคนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุบบุบอยากให้โคนไก่ๆกันนะอยากให้ถ่ายรูปประมาณสิบเมตรจังซี่นะห้าเมตรสิบเมตรนี่นะ
ถ้าเอ่ยฝากโทรศัพท์ได้ แต่ว่า
โทรศัพท์บ่
แต่ว่าเราโหนไปนำกันบ่ได้เพราะว่าย้านมันต่ำกัน
มันต่ำกัน
เออ
โอ้บ่
น้องต้องไปถ่ายอยู่ฝั่งน้องต้องไปถ่ารับ
แมนแมน แต่จะต้องจอดอยู่เครื่องกลาง
อืมเออต้องเอาโทรศัพท์ไปถ่ายหับอยู่พุ่นเนาะ
โดยน้องจะถ่ายให้วิดีโอตอนเอ่ยโหนเขา
โอ้โอ้โอ้หมด
อ๋อตัวนี้
อือฮึ
เวลาเวลาใส่เนาะเวลาใส่นะมีแต่เดือนนี้มา
สมาหลายสบายดี โดยโดย โดย
อู้ยยังเฟิงเนาะ
ต่อต่อ
ต่อต่อ
อย่าทิ้งเด้อ
โอ้ต่อว่ะ มันสิบ่ต่อเฮาว่ะ
บ่ตอด
บ่ต่อดอกเนาะขนาดบ่เฮ็ด
นี่เนาะทุกคน
เดี๋ยวสั่น
หยังให้มัน
มันก็มีเฟิง
พอกันอีกฟังเด้อ
โย้ย
โดย
ฮ่าเก่ง
<laughs>
บาย
ขนาด
โชคดีเด้อป้าไปแบบนั้นเลยเหรอ
อ้า เสียว โอ้ อีหยังวะเฮ็ดเท่านั้น
เออ ผู้ใดลอยคอไปเลย้
โอ
อู่ลอยบ่
เออ ไม่ไม่ได้
ลอง ลองหอยหัวไปบ่
ไม่ได้จริงๆ
ฮะ
ไอ้ทิพ
ลองหอยหัวบ่
โหห้อยหัวบ่ไอ้ทิพห้อยหัวบ่
หอยหัวเขาหอยเองมันบ่หรือต้องตั้งขามัน
อันนี้สุดนี้เฮาหอยบ่ได้เด้อ
ที่ต้องตั้งค่า มันที่ตั้งค่าเท่าใดวะบอกมันที่ตั้งค่าเดี๋ยวมันโมเมนต์โปรแกรม
ฝรั่ง
อ๋อฝรั่งนี่โบยานที่ฝรั่งนี่
ฝรั่งใน
สุดยอดเลยมั้ย
ฝรั่งอันย่างไปบ่เป็นนะ
เอาไหมหรอ อันนี้ไอายเป็นคนจับเองมั้ยตัวนี้นะ ตัวนี้นะไอายเป็นคนจับเองมั้ย
แม่นแม่นสิเบรกให้
น้องต้องมาทางนี้มั้ย
น้องถือกระโปรงอะไรเนาะ
บอกบ่ได้เออ
ลองเบิ่งลองดองบ่เป็นหยัง
บ่ได้มันสิเฮีย
บ่เฮีย <laughs> บ่ดองเบิ่งจักเทื่อโอเคปล่อยอย่าจับสายสลิงนั่งเลย กางแขนเลยคือเก่า
เอางี้เนาะ กางแขนเลยบอ
แมน
อันนี้เป็นคนจับเองบอ ไป
พร้อม
หนึ่งสองสาม
เก่งแล้ว
เออสุดนี้ค่ะ
ขี่ไม่ข้าม
เริ่มเริ่มฮะเริ่มกล้าแล้ว
สุดนี้คักดีเนาะ
เริ่มลึงเคยกับอุปกรณ์อ่ะเนี่ย
เริ่มคักแล้วทุกคนน้องอู
โอ้ขนาดได้ขี่ทุกมือก็คือที่มัน
เอาแล้วตอนนี้เขาต้องขี่นี่ขึ้นไปเป็นบ่
ไอ้ยังยิง อ่าเฮาสิย่างขึ้นประมาณห้านาทีบัดนี้
โอ้ย่างขึ้นประมาณห้านาที
อ๋อ อ๋อแล้วจึงมีบอล
เป็นการเดินป่าออกกำลังกายออกกำขานะ
เป็นการเดินป่าออกกำลังกายตอนนี้เรากำลังจะเดินป่าแล้วตอนนี้เนาะ
โอเคเดี๋ยวไกด์สินำขึ้นเลยเด้อ
ไป ไปไกลไปเลยเนาะวันนี้
โดย จริงเหรอทุกคนต้องเดิน้ป่า
วู ขึ้นเขานี่กำลังเย็นป่าเนาะ
ห้านาทีเห็น
เป็นอะไร
ฮะ
เพื่อนว่าว่ามีคนมาขี่แต่ว่ามีคนแบบว่าเออที่ลงสลิงแล้วย่างบ่เป็นให้เอาที่เอาว่าก็มีเนาะเวลาน้องอู้นี่เป็นเคสที่ยังอยู่เกณฑ์ปกติเนาะ
เอาสมมติว่าเพิ่นให้ลงต้องเห็นจึงได้ไปก็ต้องโอนมาอีกแม่นบ่
แม่นก็ต้องไปน้ำเพิ่น
ต้องไปนะ
ต้องไปนะเพื่อนคือ
แบบว่า อ่าเขาต้องเบ้าให้เขาเจ้าในหัว
ปลอบใจ
เออแม่นเนาะ
โอ้แสดงว่าต้องตัวเขา
เพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าปลอบใจน้องอู้ว่านะว่า มีคนที่แบบขี้ร้ายกว่านี้หรือว่าน้องอู้จะอาจจะเป็นเคสที่ขี้
เออ แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละเคสนั่นเลยเคสนั่นเลยทุกคน
เนาะ
ได้จังนาทีไหนตอนนี้
เดินป่าห้านาทีได้
รู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยกว่าที่คนนี้
ไปไปไป
นี่เนาะทุกคนเนาะนี่ป่านี่ก็เป็นป่าดงดิบเลยเนาะแบบ อันนี้เป็นแค่อนุรักษ์บ่อายป่านี่
แม่นแม่น
แม่น เขตอนุรักษ์
โอ้เขตทั้งใหญ่
โอ้ ป่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ
ฮะ
สาธุเด้อ
ต้นพะสาว
อันนี้บอจุดสุดท้าย
ยังบ่ทันหมดเลย
อ่าตรงนี้จะเป็นจุดนั่งพักจุด
อ๋อถ่ายรูปไป นี่เป็นจุดนั่งพักนะทุกคนเนาะ โอ้ อ้าวฝนสิตกว่ะ
พอแล้ว นี่บอลค่ะ
ป้าทุกคนนี่จุดนั่งพัก
งามแท้งามว่ะ
เขาขี่มันจะใส่หัวเลย
เป็นจะได้ความรู้สึก
เส้นแรกเข้ามาแต่พุ่น
โอ้สูงแท้ปัน
มาฝั่งนี้ แล้วเส้นที่สองเข้ามานี่เส้นที่สามกลับมานี่
ตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นไปเส้นสุดท้ายเนาะตอนนี้เนาะเขาย่างผ่านป่าดงเนาะซึ่งภูนี้มีมีซื่อบ่ไอ้ภูตัวนี้
แม่นมีชื่อ แต่ก่อนมันเป็นผู้โดนเลย
ภูโล้นนั่นบ่
แม่น
แต่ว่าปูภูนี้เป็นภูที่แบบว่าเขาจะอนุรักษ์เนาะ
โดยนั่น
เป็นภูแบบบ่ให้ตัดไม้ทำลายป่าแล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองปากซ่องแขวงจำปาสักเนาะถ้าใครได้ไปได้มาคือน้องอูบอกเลยว่า ให้มาครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าว่าไผมีความย้านความสูงคือน้องอูแต่ว่าอยากท้าทายอยากลองเนาะก็คือให้อายเพิ่นเป็น ไกด์ให้เนาะไปนำกันก็คือแบบบ่ย้าน <laughs>
แต่ว่า อยู่ทางภาคใต้ของลาวใต้ยังยังมีอีกวันหนึ่งเด้
โอ้ยังสีบอลหนึ่งบ่
แม่น
บอลไหนไอ้
อ่าก็สิตอนนั้นมันสิอยู่ใน ภูเขาอันนั้นเข้าไปลึกกว่านี้
อ๋อ โอ้ไม่นบ่
แม่น
แห้งมาเลิกกว่านี้อีกแต่ว่าอันนี้เขาว่ามันมันอยู่มอบ้านคนละได้
ด้วยแม่น อันนั้น อยู่วันนั้นรถสิเข้าไปบ่ฮอดเนาะ
โอ้
เฮาแบบว่าต้องได้ย่าง ป่าเข้าไป
ฮอดแล้ววันนี้
นั่นเลย
ฮอดแล้วเนาะ
เพิ่นสิมีกิจกรรมหลายอย่างอยู่หั่น
เนาะ
มีย่างป่ามีโหนสลิงมี บ้านต้นไม้นะ
ย่างป่า
แม่น เพิ่นสิมีบ้านต้นไม้เด้นอนพัก
เออ โอ้ย โอ้เมื่อยเลย ลองบาทหนึ่งเป็นอย่างดอก
บ่เป็นหยัง
จับที่เขาด้วย
จับเอาวะ
อันนี้กางแขนบ่ต้องเบรกอันนี้บ่ได้เบรกบ่ต้องจับหยัง
ปล่อยปล่อยมือกลางแขนมาเลย
นั่งลง
นั่นน่ะ
ยกขาไปทางไหน
ยกขาขึ้นทางหน้า
เออ ไปแล้วทุกคนเนาะหนึ่ง
หย่อนขา
สองสาม
ยืนเลย
โอ้ กะคักอยู่เลยเนาะ
น้องไปพูดเดียววะ
ฮะ
สุดท้าย
เออ
น้องเบิ้งบ่เป็นหยัง
โอ้นี่ไอทิปเด้อ
กางแขนเลยเด้อ
อืม เออกางแขนมันบุเป็นตะยานท้อบุกางแขนเนาะ นี่ทุกคนเรากำลังมาเนาะ
สบายขนาดทุกคน
นี่ทุกคนป้ามันเป็นแบบนี้เนาะทุกคนที่เฮามาเนาะโอ้
เอาตามกัน
ทำกัน นี่ ไป แงนไทยเอง เป็นอะไรบ่มั่นใจวะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเองเนาะ
มั่นใจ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 
ตอนนี้น้องอูกำลังจะไปเองเนาะ
โอเค
ขี่เส้นสุดท้ายไปเอง
อาจับทางหน้าไว้
จะทางนี้วะ
นี่นี่
นี่
โอเคไปสิเบรกเดินมือมากดลงพร้อม
เออ ฟ้าฟ้า
กดแล้วว่า
กดแล้ว
พร้อมบ่
พร้อม
อ่ายกขาไปทางหน้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
เย้ มันเว้ย
คือนี่ก่อน
เอาเย็นขึ้น
เออมาแล้ว
นี่นะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดเมื่อทุกคนอย่างปลอดภัย
พิชิตใจตัวเองได้แล้วเนาะ แบบเป็นคนที่ย่านความสูงที่สุดแต่ว่าพิชิตใจตัวเองได้แล้วเย้
เอ้ บัดนี้เราก็สิย่างขึ้นหน่อยนึง
บัดนี้ค่ะก็สิย่างขึ้นหน่อยนึงแล้วเมื่อเลยฮอดวันนี้นะ
แมน
เอ้าฮอดนี่ฮอดเลยว่ะ
โดย
โอ้
เขาก็สิย่างไปอีกหน่อยนึงตัวนี้มันจะเป็นบ้านพัก
ตอนนี้ อ๋อ นี่เป็นบ้านพักเนาะถ้าเอามาแล้วเขาอยากเอาพักนี้ได้เลยบ่
โดย โดยได้
โอ้
ได้บอก
มี
ผักอยู่ในนี้เลย
ได้
คืนเท่าไหร่อยู่นี่
อ่าอันนี้จะเป็นเป็นห้องใหญ่
เป็นเป็นคล้ายๆโฮมสเตย์เนาะ
โดย
อ๋อเป็นโฮมสเตย์นะ
จะเป็น
อืม
ทุกคน
ห้องแบบแล้วแต่ห้องน้อยห้องใหญ่ราคาก็จะแตกต่างกัน
อ๋อ ราคาแตกต่างกันเริ่มต้นเด
ราคามีเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ
นี่นะทุกคนหาทุกคนมาแล้วก็อยากเมื่อ
ให้ดีเริ่มต้นสองแสนหรอ
สองแสนวะโอ้กับบุแพงเนาะ
พักอยู่นี่ก็ได้
แล้วก็ มันจะเป็นแบบเตียงคู่เตียงเดียวแหละเริ่มต้นขึ้นไปเลยนะประมาณสองแสนปลายด้วย
อ๋อ อ๋อสองแสนกับบุได้แพงด้วยเนาะ
นี่เนาะโอ้ก็ดีไหมเนาะ
สองแสนกับบุแพงได้ไอที
ประมาณนั้นเนาะ
อืมบ่แพง
อืม
เขาขี่รถมานี่ก็
ประมาณ
ทุกคนสองแสนกีบกับประมาณ
เขาขี่รถมานี่ก็จ่ายโรงแรมได้แล้ว
ประมาณ
แม่นสองแสนกับประมาณ อ่ะ
หกร้อย
เท่าไหร่ก็
หกร้อยเจ็ดร้อย
ประมาณหกร้อยกว่าบาทเนาะคืนหนึ่งเนาะแล้วขี่อันนี้อีกโบแพงทุกคนถ้าไปได้ไปได้มา มาได้เนาะ พี่ชิตอนนี้เป็นบอลที่น้องอูขี่ไปเมื่อกี้เนาะขี่ไปพุ่นแล้วก็จะมีเส้นหนึ่งขี่ไปพี่อีกแล้วก็จะมีเส้นหนึ่งขี่ไปนี้แล้วก็เส้นหนึ่งขี่กลับมาสรุปว่าเขาขี่นำกันอยู่สี่เส้นเนาะเขาขี่นำกันอยู่สี่เส้น จะใช้เวลาประมาณเกือบอ่าสาวสาวห้านาทีเนาะคือน้องอูขี่นี่ขี่แบบธรรมดาขี่แบบว่าไปเลยบ่ได้อันขี่แบบว่ากินกาแฟนะถ้าว่าขี่กินกาแฟราคามันก็จะต่างกันก็คือที่น้องอูขี่ไปเนี่ยคือปกติเป็นคนย่านความสูงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าที่ขี่ไปนี้อยากลองซื่อว่ามันมันเป็นแนวใดแต่ก็ได้ขี่ไปแล้วก็ม่วนเนาะเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองหันให้อ่าไกด์บรรพาขี่เนาะแต่ว่า เส้นที่สี่เออที่สามก็ไกด์บรรพาขี่เส้นที่สี่แล้วขี่เอง <laughs> เส้นที่สี่แล้วขี่เอง จักน้อยเด้อ
ธรรมดาได้เขาสิขี่แต่เส้นที่หนึ่งเนาะไกด์พาเที่ยวเพราะว่าล่องเลยตอนนั้นขี่เอง
ขี่สามเส้น
อันนี้แสดงว่าเฮียนจ้า
เข้าใจความรู้สึกซาเนาะ อันนี้แม่นเป็นเจ้าของเนาะเจ้าของ
แม่น
เจ้าของตาดฟานถ้าว่าใครได้ไปได้มากะเซิร์นมาลินเนาะเซิร์นมาแวลินราคาก็
เชิญมาเรียน
ซื้อเนี่ยก็
มีมีหลายราคามีต่างกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นเนาะ
แม่นมีต่างกัน ช่วงนี้โปร
โปรโมชั่น
แม่นแหละ
ก็คือโปรโมทได้เนาะ
โปรโมตเลยในตัว
โปรโมทได้
ถ้าว่าได้ยังบอกกระบอก
โปรก็ไม่ได้อย่างบอกก็บอก
บ่ได้ไลฟ์เดะสิไลฟ์ให้อยู่
ได้ไล
อ่านะ
ได้ไลสอง
บอนะเอามาในหนาไม่เลย
ได้ไลไลหนึ่ง
น้ำเขาก็ยังได้ซื้อเอาเนาะทุกคน
คลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปพร้อมๆกับบรรยากาศอันนี้
เอาจริงๆแล้วกันจิล่าทุกคนไปพร้อมกับเจ้าของเลยนะ
ฝนคือฝนที่ตกคือฝนที่ตก
แม่นล่ะ
เจ้าของรีสอร์ทนี่โสดอยู่บ่ถาม
อืม
<laughs>
เรื่องนี้เขาเขาบอกก้าวใกล้เนาะเรื่องนี้เขา
เฮาบ่
เป็นคำถามที่ตอบบ่ได้
บอกก้าวใกล้ เป็นคำถามที่เขาเขาบอก
ง่ายๆก็ตอบ
เฮาบ่
ก้าวใกล้
บ่ได้
รับประกันเฮาบ่รับประกันว่าตัวนี้
เนาะ เขาบอกก้าวใกล้เรื่องนี้
มันเสี่ยงหลาย
จนเว้าบ่ออกว่ะ
อันเท่าไหร่ก็เบอร์เบอร์โทรเท่าไหร่ก็
<laughs> บ่กล้าเว้า <laughs> ฮะหา
เอ้าเจ้ายังน้อยอยู่ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
แม่น
กันยัง
บ่น่าจะยังบ่ฮอดสามสิบ
อ๋อเสาเสาหกกะเป็น
จะหกแล้ววะ
เออเป็นเป็น
ห้าหก
เออเป็นรุ่นน้อง
เป็นไอเฮาสองสองปีเป็นไอเฮาเออเป็นไอเฮาสามปี
เท่าไหร่ก็ เบอร์
ห้าหกหกแปดแปดสองสองสี่
อ่า
คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปพร้อมบรรยากาศ
สอง
ฝนจะตกเนาะแล้วก็แบบอากาศก็เย็นเนาะแต่ว่าขี่อันสลิงมาแล้วรู้สึกว่าฮ้อน <laughs> ฮ้อนแฮง
ฮอด แม่นแน่นอน
ตอนนี้เราก็สิขับรถจักรกับปักเสเนาะอุ้ยยังบ่ได้กลับปักเสเราต้องไปตาดเนียงกับตาดจำปีก่อนเนาะสองตาดเนาะที่เราบอก
เดี๋ยวนี้อันเอ้ยเข้าใจว่ามันสิขำเลยถ้ากับตอนเที่ยงเลยเดี๋ยวนี้
ก็ตอนเที่ยงเขาออกมาด้วยกันแปดโมงไปเก้าโมงหนึ่ง
เออนั่นแหละ
อืม
คู่ซึกคือขำแล้ว
ไอที่บายบายให้แด
ก่อนสองเทื่อเลยเที่ยวนี่
บายบายซองให้แดไอ้บายบายเฮาแด
บาย
บังคับ
บายยัง